มาแล้วครับเขามาแล้ว <laughs> สวลงกฎวรกีครับ หรือพี่กีของเราเนี่ยนะจำได้ไหมคนนี้ครับคู่ปรับของผมเองนะครับจำได้ไหมจำได้ไหมคนที่นี่ไง แกล้งร้องไห้ไงอ่ะเดี๋ยวจะจำไม่ได้เดี๋ยวไปดูกัน
ฟังแล้วก็อยากจะร้องไห้เหมือนกันครับ แก้กันมานาน ยังแก้ไม่ได้สักที ขอมี กระดาษทิชชู่ไหมครับ ผมอึดอัดใจเหลือเกินครับ อยากให้มีการแก้เร็วๆ และแก้แบบชาวบ้านเร็วๆนะครับท่าน นะครับ
<laughs> จำกันได้แล้วใช่ไหมครับ คนนี้แหละครับพี่กีเนี่ยนะครับ วันนี้มาแม่นะครับ มาหลายอารมณ์เลยทีเดียวนะครับ บอกคือน้อยใจอ่ะน้อยใจแบบสวทำอะไรก็โดนด่า ไอ้หาก็โดนด่าสิหัวสวนะ <laughs> สวน้ำเงินนะดินะ โดนด่าดินะมาแล้วรับใช้แม่งรับใช้ใครอ่ะรับใช้ประชาชนหรือรับใช้ใครนะคนก็โดนด่ารับกรรมอะไรพวกมึงอ่ะนะครับ บอกวันนี้ประกาศเลยเตรียมจัดการอุ๊งอิ๊งรอบสอง เส้นให้กับงบโครงการซอฟต์พาวเวอร์ 5,000 ล้าน แกบอกเดี๋ยวโดนเดี๋ยวตรวจสอบเดี๋ยวโดน อารมณ์กดว่ากันอย่างนั้นเอา พี่น้องประชาชนคิดเห็นกันอย่างไร แสดงคอมเมนต์หน่อยแสดงความเห็นกันหน่อย <laughs>